สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะ พบกันกับพักนะคะที่ช่อง The Season นะคะ บ้านแห่งฤดูกาลเช้านี้นะคะ ที่อังกฤษนะคะ อากาศดีมากนะคะ เพราะว่าฝนตกสองวันแล้วนะคะ พักก็เลยเดินออกมาข้างนอกนะคะ มาจิบกาแฟแล้วก็ชมดอกไม้ไปด้วยนะคะ เล็กๆน้อยๆ เดี๋ยววันนี้พักจะไปดูผลไม้นะคะ ว่าแก่จัดหรือยังนะคะ อุ้ยเจ็บมือ เจ็บมือ เจ็บมือ ค่ะตอนนี้ก็ มีผลไม้นะคะ มีผลไม้สุกๆนะคะ ออกมาค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ก็จะมีพวกราสเบอร์รี่นะคะ ราสเบอร์รี่ทยอยสุกกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ฝนก็กำลังลงอีกแล้วนะคะ ราสเบอร์รี่ค่ะ โอ้โห เยอะเลยนะคะ ช่วงนี้ ประมาณนี้นะคะ โอ้ เพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวเขาจะมีแมลงมาทยอยนะคะ ทยอย ทยอยชิมของเรานะคะ แมลง แมลงเขาก็ชอบทานนะ ฝนกำลังตกเลย อึ๊บ สุกงอมมากเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวพักให้ดูตรงนี้นะ เขาฉ่ำมากค่ะ พอดีว่า ลูกค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะจะมีเยอะไล่ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตามใต้ต้นนู้น ไปถึงมุมนู้นเลยนะคะ แล้วก็มี ทางด้านบนอีกนะคะ พอดีพักต้องขอโทษด้วย เก็บสดๆเยอะมากเลยนะคะ ราสเบอร์รี่ค่ะ สดๆจากสวนเลย ไปค่ะเพื่อนๆไปเก็บผลไม้ด้วยกันนะคะ ไปค่ะ เก็บ ผลไม้กันนิดนึงค่ะ ถ้าสองมือจะเร็วมากนะคะ มือเดียวนี่จะช้าหน่อย เก็บง่ายนะคะ เราแค่จับเขาก็จะออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ สดมาก กับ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  นี่นะคะก็เป็นราสเบอร์รี่ที่เราเก็บได้เมื่อกี้นี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอ้ ทานอิ่มเลยนะคะเนี่ย สองสามคนนะคะ สดมากค่ะเพื่อนๆ ราสเบอร์รี่นะคะ ก็เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่มีประโยชน์มากมายนะคะ เชิงลึกเพื่อนๆสามารถหาข้อมูลได้ใน Google เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิปนะคะ พักจะไปเด็ดแอปเปิลที่เป็นแอปเปิลหวานนะคะ ต้นนี้เพื่อนๆดู มีลูกไม่เยอะแต่ว่าเห็นไหม ปัญหาของพักคือเนี่ย เจ้าพวกตัวแตนตัวต่อแล้วก็ผึ้งนะคะ ที่สำคัญจะเป็นตัวแตนและตัวต่อนะคะ มากินผลไม้เนี่ย มากินหมดเลยนะคะ ถ้าเราไม่รีบเก็บนะคะ อ่า เดี๋ยวพักคงจะต้องเด็ดแล้วนะคะ แป๊บนึงเป็นแอปเปิลหวานนะคะ ต้นนี้หวานมาก เก็บยากนะคะ เขาแอบอยู่ข้างใน จะมีหนามด้วย นี่นะคะสรุปเหลือแค่สองลูกนะคะที่ได้ทานปกติต้นนี้จะมีประมาณอยู่ห้าหกลูกนะคะ ก็มีตัวพวกนี้นะเจาะกินไปจนหมดแล้วนะคะเหลือเท่าที่เห็นนี่เอง อันนี้เราก็จะปล่อยไว้ให้เขากินนะคะ โอเคค่ะ ค่ะสำหรับคลิปโชว์ผลไม้นะคะพาชม ผลไม้และพาเก็บผลไม้วันนี้ของพักนะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมช่องของพักนะคะยังไงฝากด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศไหนๆนะคะดูแลสุขภาพพลานามัยให้ดีๆนะคะเพราะว่าโควิดก็ยังอยู่กับพวกเราไปอีกนานเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืม ดูแลสุขภาพนะคะ ค่ะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกับทุกวันของชีวิตแล้วก็ ทำในสิ่งที่รักนะคะหาความสุขรอบข้างให้เจอ อะไรที่เราทำแล้วมีความสุขนะคะไม่เดือดร้อนใครไม่ทำให้ใคร โกรธหรือ ไม่สบอารมณ์นะคะเราก็ทำไปเถอะค่ะ โอเคนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ บาย